ที่ดินแปลงเล็ก วิวเขาล้อม ใกล้มอเตอร์เวย์สายใหม่ บางปะอินโคราช สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ที่ดินลพบุรี by TP คนรักดีนะครับ วันนี้พามาชมที่ดินแปลงสวยแปลงเล็ก เหมาะที่จะสร้างบ้านพัก รีสอร์ทหรือทำโครงการหมู่บ้านจัดสรรก็ดีเลยนะครับ บรรยากาศสวยงาม อากาศดีบริสุทธิ์ มีทั้งหมด 5 แปลงนะครับ เริ่มต้นที่ 2 ไร่ 2 งาน ถึง 4 ไร่ เจ้าของขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทโฉนดพร้อมโอนได้เลย พิกัดอยู่ที่ตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ ลักษณะของพื้นที่เป็นพื้นที่ราบเรียบ เป็นพื้นที่สูง น้ำไม่ท่วมนะครับ เป็นที่ไร่ ตอนนี้พื้นที่ว่างเปล่า เพิ่งเก็บเกี่ยวข้าวโพดไปนะครับ แนวเขตแดนก็จะเป็นแนวพุ่มไม้ มีเสาปูนล้อมรอบเลยนะครับ การเดินทางสะดวก เข้าออกได้2ทาง ด้านหน้าติดถนนสาธารณะกว้าง 8 เมตรทุกแปลงนะครับ เดิมทีที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแปลงใหญ่ ด้านข้างติดถนนลาดยาง ต่อมาเจ้าของที่ดินได้แบ่งมรดกให้ลูกให้หลานนะครับ ก็เลยตัดถนนผ่านหน้าแปลง จากด้านซ้ายที่ติดถนนลาดยางไปทะลุด้านขวาที่ติดถนนลาดยางเหมือนกันนะครับ ถนนที่ตัดผ่านหน้าแปลงที่ดินกว้าง 8 เมตรนะครับ เจ้าของยกให้เป็นสาธารณประโยชน์แล้วนะครับ ตอนนี้โฉนดที่แบ่งแยกออกมา มีถนนอยู่ในโฉนดทุกแปลงนะครับ ต่อไปหน่วยงานราชการ องค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.ทับกวาง ก็จะมาเทเป็นถนนคอนกรีต หรือถนนลาดยางให้นะครับอบต.ได้แจ้งเจ้าของที่ไว้แล้ว ส่วนน้ำประปาไฟฟ้าขยายใช้ได้เลยนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านด้วยนะครับ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว อยู่ใกล้มอเตอร์เวย์สายใหม่บางปะอินโคราชเพียง 100 เมตร การเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากนะครับ เข้าออกได้ 2 ทาง ห่างจากถนนมิตรภาพ ร้านค้า ร้านสะดวกซื้อ เซเว่น CJ Big C และตลาดนัดตำบลทับกวาง เพียง 4.5 กิโล ที่ดินอยู่ใกล้ความเจริญ และอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวน้ำตกอีกหลายแห่งด้วยนะครับ น้ำตกเจ็ดคด 17 กิโล น้ำตกมิตรภาพบึงไม้ 24 กิโล น้ำตกกกอีดก 25 กิโล น้ำตกกระอาง 35 กิโล และสวนตลาดอำเภอแก่งคอย 14 กิโล จังหวัดสระบุรี 33 กิโล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 103 กิโล ท่านที่กำลังมองหาที่ดินสร้างบ้านแปลงเล็ก ที่ดินทำโครงการหมู่บ้านจัดสรร อยู่ที่ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีอยู่นะครับ ลองแวะเข้ามาดูที่ดินได้นะครับ รับรองว่าที่ดินสวยบรรยากาศดี คุ้มค่าในการลงทุนเลยนะครับ สนใจติดต่อสอบถาม นัดดูที่ดินได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรี by TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ